สวัสดีครับผมอยู่ผม Noah Ivanov ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Ultra Profiles ในตอนที่ 13 แล้ว ซึ่งในตอนนี้ผมควรจะเล่าประวัติของ Ultraman เอ็กตี้แต่เนื่องจากว่า เราเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น เราก็เลยจะเปลี่ยนจาก Ultraman เอ็กตี้เป็นเจ้าพ่ออุลตร้ามาก่อนนะครับผม โดยเจ้าพ่ออุลตร้านะผมเป็นพ่อของทาโร่และเป็นสามีของเจ้าแม่อุลตร้าหรือว่าอุลตร้าวูแมนแมรี่ครับ แล้วก็ชื่อจริงๆนะผมของเจ้าพ่ออุลตร้านั่นก็คือ Ultraman Ken นั่นเอง โดยร่างมนุษย์ของเคนนั้นปรากฏตัวขึ้นเป็นซานตาคลอสในซีรีส์ของ Ultraman เอส มีส่วนสูงถึง 45 เมตร น้ำหนัก 50,000 ตัน มีอายุมากกว่า 160,000 ปี บ้านเกิดคือนครแห่งแสงในเนบิวลา M78 มีความสัมพันธ์แบบครอบครัวกับเจ้าแม่อุลตร้าในฐานะภรรยา Ultraman ทาโร่ในฐานะลูกชายแท้ๆ อุลตร้าเซเว่นกับ Ultraman เซโร่ ก็มีศักดิ์เป็นเหมือนหลานชายด้วย เพราะว่าแม่ของเซเว่นนั้นเป็นพี่น้องกับเจ้าแม่อุลตร้านั่นเอง ซึ่งส่วนตัวผมแล้วเนื้อเรื่องของเจ้าพ่ออุลตร้านั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ จนผมอยากให้ Tsuburaya นั้นทำออกมาเป็นซีรีส์หรือ The Movie เล็กๆเลย เช่น การต่อสู้ของเจ้าพ่ออุลตร้าและมหาวายร้ายอย่างจูดาหรือว่าการต่อสู้ที่ชี้เป็นชี้ตายระหว่างเจ้าพ่ออุลตร้าและมนุษย์ดาวเอ็มเพอเรอร์ ซึ่งเนื้อเรื่องนี้ก็ยังไม่เคยถูกเล่าอย่างละเอียดยิบเลยนะผม แต่ก็ยังมีให้ฟังเล็กๆน้อยๆในซีรีส์ของ Mebius และ The Movie ของทาโร่นั่นเอง แต่มันสั้นเกินไปนั่นเองครับผม โอเค ทีนี้เราจะพูดเรื่องสถานะของเจ้าพ่ออุลตร้านะครับผม ในวัยหนุ่มนั้นเจ้าพ่ออุลตร้ายังไม่มีเครานะผม แล้วก็ยังมีเขาที่สั้นมากๆ และมีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ยังไม่มีในตอนนั้นนั่นก็คืออุลตร้าแอร์เรย์หรือสิ่งที่เหมือนดัมเบลเรืองแสงนั่นเอง และเจ้าพ่ออุลตร้านั้นถือว่าเป็นเพื่อนสนิทสุดซี้ของเบเรียลเลยนั่นเองครับผม แต่เบเรียลแค้นเพราะว่าถูกเนรเทศออกจากดาวอุลตร้านั่นเองครับ สมรรถภาพทางร่างกายนะครับ บินเร็ว 15 มัค วิ่งเร็ว 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วใต้น้ำ 200 นอต พลังกระโดด 500 เมตร มีตำแหน่งเป็นผู้นำของดาวอุลตร้าหรือนครแห่งแสงในเนบิวลา M78 มีกระบวนท่าอยู่ดังนี้ครับผม 1. Father Shot 2. Crescent Shot 3. Ultra Shower 4. การส่งต่อพลังโดยใช้อุลตร้าฮอร์นซึ่งได้ใช้ท่านี้กับทาโร่คนเดียวเท่านั้น เพราะเป็นคนเดียวที่มีอุลตร้าฮอร์นในซีรีส์นะผม ท่าที่ 5 เป็น barrier ที่ ไว้ฝึกท่าลูกเตะของทาโร่นะผม และอาวุธที่เจ้าพ่อเคยใช้ก็มี 1. อุลตร้าแอร์เรย์เป็นดัมเบลที่จะส่องแสงอันเจิดจ้าทำให้ศัตรูมองไม่เห็นในชั่วขณะ 2. ดาบที่เจ้าพ่อเคยใช้สู้กับมนุษย์ดาวเอ็มเพอเรอร์จนชนะสงครามครั้งนั้นนั่นเอง 3. อุลตร้าคีเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของดาวอุลตร้าเลยครับผม เป็นอาวุธที่มีสมรรถภาพร้ายแรงมากๆ ซึ่งอุลตร้าคีเป็นของที่สำคัญมากๆในดาวอุลตร้า เพราะว่าถ้าขาดอุลตร้าคีไปดาวอุลตร้านั้นจะไปชนกับดาวที่อยู่ใกล้ที่สุดที่ กุญแจอยู่ใกล้ดาวนั้นที่สุดนะผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันจะไปชนเพราะว่า ในซีรีส์ Ultraman เลโอนั้นบาบาลูได้ทำการขโมยอุลตร้าคีแล้วมายังโลกและดาวอุลตร้าก็จะมาชนโลกในตอนนั้นนั่นเองครับผมซึ่งทำให้ผมคิดว่า มันจะมาชนดาวที่อุลตร้าคีอยู่ใกล้กับ ดาวนั้นที่สุดนั่นเองครับผมซึ่งผมทำให้ผมคิดว่าดาวอุลตร้าจะมาชนกับดาวที่อุลตร้าคีอยู่ใกล้ที่สุดนั่นเองครับผมก็ขอจบการเล่าเรื่องของ Ultraman Ken หรือเจ้าพ่ออุลตร้าไว้เท่านี้นะผม อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะได้เห็นเนื้อหาต่อๆไปนะผมอย่างเช่น Ultraman เอ็กตี้ในตอนหน้านั่นเองซึ่งผมก็เขียนข้อมูลเสร็จไปแล้วแล้วก็ต้อนรับเปิดเทอมทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย